นะครับ ประกันสุขภาพเหมาจ่ายของ FWD นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ในการเหมาจ่ายค่ารักษากรณีผู้ป่วยในหรือว่า ไอ พี ดี เนี่ยทำได้สูงสุดตามแผนที่เลือกเลยนะครับ ไม่มีการจำกัดจำนวนครั้ง ไม่มีการจำกัดวงเงินต่อครั้ง เข้ากี่ครั้งต่อปีก็ได้นะครับ แล้วในแต่ละครั้งก็เบิกได้สูงสุดตามวงเงินที่คุณได้เลือกเอาไว้นะครับ อันดับที่สองนะครับ ในกรณีที่เราป่วยเป็นโรคร้ายแรงสามโรค ยกตัวอย่างเช่น มะเร็งนะครับ แล้วก็โรคหัวใจนะครับ และและในกรณีที่เป็นเด็กๆนะครับอาจก็จะมีโรคเฉพาะของเด็กๆ อย่างไข้เลือดออก โรคหอบหืดนะครับ กรณีอย่างนี้ถ้าเลือกบางแผนนะครับ ตั้งแต่แผนหกล้านขึ้นไปนะ จะมีเงินก้อนให้นะครับ ดูแลเป็นพิเศษนะครับ ดูแลเป็นพิเศษก็คือศัลยกรรมเต้านมหรือองคชาตที่เกิดจากอุบัติเหตุหรือโรคร้ายแรงนะครับ รวมไปถึงการบาดเจ็บจากกีฬา extreme เปลี่ยนอวัยวะปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับ ในการที่เราจะศัลยกรรมเต้านมนะครับให้นะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะขยายใหญ่อะไรอย่างนี้นะครับ แต่มันจะต้องเกิดจากอุบัติเหตุหรือโรคร้ายแรงนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่เราเกิดป่วยเป็นมะเร็งนะครับ มะเร็งเต้านมเนี่ยเราอาจจะต้องคุณหมออาจจะแนะนำให้ต้องตัดทิ้งไปหนึ่งข้าง เราคุณผู้หญิงก็อาจจะขาดความมั่นใจนะครับ FWD เข้าใจในจุดนี้นะครับ ก็จะทำจะเสริมให้กลับมาเท่าเดิมนะครับ ไม่ได้ใหญ่ขึ้นนะครับ ให้เท่าเดิมนะอันดับที่สี่นะครับ เราสามารถที่จะดูแลตัวเองด้วยการตรวจสุขภาพประจำปีฟรีนะครับ ฉีดวัคซีนนะครับเกี่ยวกับทำทันตกรรม แล้วก็รักษาสายตา แล้วก็มีการเลือกแพทย์ทางเลือก รวมไปถึงความคุ้มครองกรณีคลอดบุตร อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับแบบแผนที่เราเลือกนะครับ ผลประโยชน์สูงสุดต่อปีนะครับ หรือว่าแผนประกันสุขภาพเหมาจ่ายนะครับ มันก็มีตั้งแต่ หนึ่งล้าน สามล้าน หกล้าน สิบสองล้าน สี่สิบล้าน และก็ร้อยล้าน อยากจะแนะนำว่านะครับ โดยทั่วๆไปแล้ว หกล้านเนี่ยกำลังเหมาะนะครับ ถ้าสำหรับว่าคนที่ต้องการมีติดตัวเอาไว้ ก็เบื้องต้นก็แนะนำที่ หนึ่งล้านนะครับ เพราะเบี้ยมันจะถูก แต่ถ้าใครที่พอมีกำลังก็แนะนำไปที่ หกล้านเลย เพราะเบี้ย สามล้านกับ หกล้านเนี่ยไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้า สี่สิบล้านกับร้อยล้านเนี่ยนะครับ มันจะมีให้เลือกแบบเฉพาะภายในประเทศไทยกับต่างประเทศนะครับ ทุกแผนนะครับสามารถไปรักษากรณีฉุกเฉินที่ต่างประเทศได้ แต่แผน สี่สิบ ล้านกับร้อยล้าน ถ้าเราเลือกแบบทั่วโลกนะครับ เราจะสามารถที่จะให้โรงพยาบาลในไทยส่งตัวเราไปต่างประเทศในประเทศที่เราเชื่อถือได้ในวงเงิน สี่สิบ ล้านหรือร้อยล้านที่เราเลือกเอาไว้แบบทั่วโลกนะครับ มันจะ cover ครอบคลุมตรงนั้นด้วย ต่อมานะครับ ป่วยหนักป่วยเบาแถมฟรี โอ พี ดี ให้นะครับ เหมาจ่ายทั้งปีไม่จำกัดจำนวนครั้งนะครับ มีครบทุกแผนนะครับ ตั้งแต่แผน หนึ่ง ล้านก็มี โอ พี ดี ให้ฟรีแล้วนะครับ ครอบคลุมทั้งค่าวินิจฉัยตรวจแลบและค่ายานะครับ ประหยัดเพิ่มขึ้นนะครับ เลือกจ่ายเบี้ยประกันภัยลดลงด้วยแผนร่วมจ่ายแบบมีความรับผิดส่วนแรก deductible นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อๆไปผมจะมาขยายความเรื่องการเบิกจ่าย deductible อีกครั้งหนึ่งนะครับ สวัสดีครับ